วันที่ 4 เดือน 4 68 ครั้งที่ 93 066 ครับ บัดนี้วันที่ 4 เดือนเมษา 2568 ข้าพเจ้านายรัฐพล หงส์ห้อม ขอถวาย สวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 ชุมนุมเทวดา <coughs> Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe <coughs> cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena <coughs> dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบ <coughs> พระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa, บทที่ 4 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhaṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Taṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhaṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā ภควโตสันติเกปัญเจกัจจคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภะละวาปุริสังปุริโสสมัชชินตังวาพาหังปริสยาปริสิตวา พาหังมัสมิเชยะอายะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตระ อัตตะละหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังพา อภิวะเทวตวาเอกมันตังเอถังเอกมันตังสิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัสสมิงเทวกายาอภมคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิเตตาเยวะอภิลาอปราชิตังคันเต อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตระภิกเวสมาทหังสุจตัง อัตโนอุชุกมังสุธาระสีวะเนคาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติ ปฏิทาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอจะเมจะมะเมชาจันตรันติสุทะวิมลาจักขุมาสุนันตาสูสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเนสมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตหิเยภูเยนะภิกเวทัสสตุโลกธาตุตุเทวตาสันนิเป็นตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงติอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยิวเทวตาสันนิปริตาอเหสุเสยถาปิไมหังอรัตตหิ เยปิเตวิกเวภวิสันติอาคานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยิวเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังอรหันติอจิตขิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกติสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุคังมณิสกโลธาภาสิสามิติเอวัมเมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตวะทโวจะสีโลกมนุสกัสสามิอัฏฐภูมิทัตตทัสตา เยสิตาสิริคัพพลังปฏิตาสมาหิตาภูถุศิวหาลาลีลาโมหังสาหุเปนโมโอทตามนัสสาสุทธาวิปัสสนนะมาวิลาพินโยจัสเตยตวาวเนกปิลวัเทอโตมิติยิสัทธาสาวเกสารเนนะเนเทวกายาพินกันตาเทวิชานาถาภิกขวเตจะอัตปมังกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัปปะปตุหายานาอามนุสาทัสนังอเปเกสตมัตตขุงสหัสสังอัตถาตะเลงตัตเตเกเอสหัสสานังมานุสานะมัทสุสะขุงอเปเกนันทมัตถขุงทิสาสภา ภุพาอาหุงสัพพะจัพพังอภิญญายะวิวัคตวานัจจักขุมาอโตตัมมยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภินกตาเทวิชานาถาภิกขโวเยโวหติยิสามิภิกราหุอปุอนุปปโสสตหัสสาวายขา กุมภา กปิลวัฏวา อิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชหัสสาเหมวตายะขายนัตตวันโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีลาติสาหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเอเจโสละสหสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสามเวสามิตาปจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมิโรยชาหิโกวิลลูรัสวิเนสนังพินโยนังสตหาสังยะขันนางปยิปุรา <coughs> รูปาสติคุมิโรราชาหิโกโสภคสมิติงวนังคุมิเลนังทิสังราชาอัตโกตะภาษาสติคันธปนังอธิปติมหาราชาสัสสิสุพุตตสิสัสสะภะโวธรรมนามหาภลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทิกันจาทิสังราชาวิรุตโสภาษาสติกุมภานังอธิปติมหาราชาสัสสิโส พุตตสิตัสสะภะโวธรรมนา <coughs> มหาภลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปิชัมมจาทิสังราชาวิโรปักโกภาษาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตสิสัตตวัฒมนา มหาปลัยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอุลินจาทิสังราชาวิโรปักโสภาษาสติคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตสิสัตตะมหาโวอินทมนามหาปลัยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมุตตมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังราชาทัตโตทักขิเนนะวิรูปโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตลังทิสัง ตาโลเตมหาราชาสามันตาจรุโสทิสาทันทรามานาอัฏฐังสุวันเนกปิละทเวเตสังมาวาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสทามายากุเทนตุเวนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุทันตุนิทันตุจะปานาโนโตโอปะมันโยจะเทวสุโตตมาตาลิจิตตเถโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวติมพลูสุริยวัชกาเอเตจันเยจราชาโนนะคันธปนาสหราจุพิโมทมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหจัจกาสัตตพัสสัตตลาอาคูปายาสหะยาติพิยานุมาทรตถาจะอาคูนาคายสัสสิโตเอราวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนังนาเยนาคาราเชสหสาหะลันติทิพาธิคาปัจฉิวิสุจตาขูเวหายสา เตวัชบัตตปัตตาจิตราสุปนาอิติเตนะนามังอภัญญตถานาคะราชานามาสิสุปนันโนเขมมากาสิพุทโธสนะหาหิวิจาหิอุปวัยันหันตานาคาสุปนาสนนามังกังสุพุทธังชิตตาวิชราถาหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภารโตวะวาสวัสเสเตอิทมันโต ยะสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุราธานะเวชสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนามุจิสหสัจจสัพพะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนะหิตวาพลิงเสนังปาหุพัทธมุปะคะมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจาเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังเทวู <coughs> เวนทุจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจัสสันสูปนิสาเทวาจันทมนูปุรกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตาอนาเขตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาละอากาวสุนังวสโตเศโธโสภคะปุรินทโททเตเตสัทธาทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาลิวะอธิลกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะสุ ลุจิลาอาคูอาคูสวัสสวัส ส วาสวัสเส <coughs> วาสวัสเนสิโนทัสเสเตสัทธาทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกุณังสมิติงวนามานาสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาขิทาปทุอสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธาทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาอภิกมุงภิกุณังสมิติงวนังกุลา สุกากะลุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหโอทาไคหาปาโมขาอาคูเทวาจัจกินาสมันทาหาราชกามิสกาจายสันสิโนทานันยังอาคา <coughs> ปะชุนโนโยทิสาอภเวสติทัสเสเตสัทธากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาอภิกมุงภิกุณังสมิติงเวนังเขมิยาสุเตจายามาอัตกาจายสันสิโนสิมพิตลากาอามลามะเศรษฐาโชตินามาอัตาสวานีมรติ โนอาคูอัตคูปนนิมิตมาทัสเสเตสัทธากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกุณังสมิติงเวนังทัสเสเทเทวนิกายาสเพนะนัตตวนิโนนามันวเยนะอาขันฉุเยจันเยทิสะ สะทิสาสหปาวุชาติมะกีลังโอหตินมะนาสวังทักเค โมขตลนังอาคังจันทวังอิสติตาติตังพัมมะปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมินิงวนังสหสพมโลกนังมหาพามาปีติติตติอุปปันโนโชติมันโตพิสมากายโยอสัสสิโนทัสเสทาอิสลาอาคูปันเจกวัสวัสสิโนไสสัจจมันจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตสัพจะสัพเพอภิญญเตสินเตเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามิปันสหหันทหามิทยังหันเททันทหันทาถาพันธถาลาเคนะพัทธมุโทสมันทาปะ <coughs> สมันตะ ปริวาเรถนาเคนะภัทธมุตโวสมันตาปริวาเรถาวาโมมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันทะเสนังอเปสายิปานินาตาลมหัจจะสัตลังกตวานะเพระวังยถาวูปัสสโกเมโคธนยันโตวิชุจโกสัทธาโสปุจิตาวัติสกุโทอัสยังวะเสสัจจะสัพพังอภิญญายะวิวะกตวานะจักขุมังอตตมันตยิสัทธาสาวเกสาทเนเตมานะเสนาภิกาดาวิชานาถาภิโตเตจะอัตตปมังกลุงพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกมุงเน สังโลมังปิอินชยุงสเพวิชตละมังสังคามาพายาตีตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ8บทสูตรธรรมจักรกัปปวัตตสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติกปินะเนมิคัตเยอนะระโสภควาปัจจวิคิเยภิกขุอมันเตหิเทวเมภิกเวอัตตาปัพพชิเตนะเตนะเสวิตพายโยโยจานังกาเมสุกามาสุขันลนิยานุโยโทยีโนคัมโมโปชุนิโกอนัริโยอนัตถสัญญิโตโยจายังอติละกามนาฐานุโยโคทุโขอริย อนิรโยอนัตถังสัญญิโตเอเตวิกเวปุเพเอเตอนุปคัมมะมิจมาปฏิปทาทคณเทนะอภิสัมพุทธากกุลนียนะกรุณุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจัสสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาขันเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรุณุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริยังโขอัตถิโกมะโขเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมากัมโมสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาขันเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรุณุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลปิทุกขังมรณะธัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกโขทุกขโมทนะสูปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมโยโค ทุกโขปิยาหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรภัตติธัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกเวทุกขังวิตโรอริยสัจจังพายันตัณหาตัณหาภาวโนวิภานันทิราคะสหคตาตันตระตนาลาภินันทินีอาจาสีเสยถีทาง กามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาตังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัญญาเยวะตัณหายะอเสสาวินะคะนิโรโคจาโคปนิสันนิโคมุตติอนาริโยอัตถังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธทัคคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริยันทังโขอาขังทิโกมะโขเสยถีทางสันทิติธรรมสังโฆสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโยสัมมาสติสัมมาสมาธิตังโขทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติอโลโกทัพพติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยตันติเมภิกขเวปุเพนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาอุทัพพติ Idaṃ kho pana dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ dukkkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ayañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ adhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ khandhamataṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavā dhammacakkhuṃ bhummā macake bhummā <coughs> devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā มนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตะวะสะวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกา เทวา สัททมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทะเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติยัง อะปะวัตติยัง สะมะเณนะ วา พราหมะเณนะ วา เทเวนะ วา มาเรนะ วา มุนา วา เกนะจิ วา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเตเนนะ เทมะหุเตนะ ยะวะ พรหมโลกา สัทโธ อัพภุคัจฉจิ อัญญะทัสสะ ทัสสี โลกธาตุ สังกัปปิ สังกัปเปหิ สัมปะเวทิ อัปปมาโน อโอราโช โอภาโส โลเก ปะตุระหุสี อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภานัง อัตถังโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสี อัญญาสิ วะตะโก โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโก โกณฑัญโญติ อิติอิหัง อัญญมันโต โกณฑัญญัสสะ อัญญโกณฑัญโญ เตวะนามัง อาโหสีติ 9 พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สิทธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัตถะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญะเขตตัง โลกัสสาติ 12 สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเจเจนะ เสนา สัทธานุ นัสสันตุ ปัตตวา สัพเพ ทุกขา วูปะสะเมนตุ เต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปาริหาหูปสมนัง ธัมมเจนะ โสเทนา นัสสันตุ ปัตตวา สัพเพ พยา วูปะสะเมนตุ เต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเทนะ โสทินา นัสสันตุ ปัตตวา สัพเพ โรคา วูปะสะเมนตุ เต 13 พระคาถาชินบัญชร ชยาสัตตาพุทธา เชตวา มารัง สวาหานัง จตุสัจจะสัพพัง รัสสัง เยปิวิงโน สนะสัพพา ตัณหัง กะรัตโย พุทธา อัตถวิสสติ นายกา สัพเพ ปฏิทิฏฐา ไมหัง มัตตะเก เต มุนิสาสรา สีเส ปฏิทิโต ไมหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจเน สังโฆ ปฏิทิโต ไมหัง อุเร สัพพะคุณากโร หัตถเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเน สวเน ไมหัง อาหุ อานันทราหุลา กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วา <coughs> สุริโยวะ ภังคโร นิสินโน สิริสัมปันโต โสภิโต มุนิภุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตวาทะโก โส ไมหัง วัฑฒเน นิจจัง ปฏิฏฐา คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นัสสีวลี เถรา ปัจจะ อิเม ชตา นะ เต เต ศิลกัง มะมะ เสสาสิติ มหาเถรา ชิตนา ชิเนสาวกา เอเตสิติ มหาเถรา ชิวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีลเตเชนะ อัคคัมมังสีสุ สันนิตา รัตนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเน เมตตาสุตตะกัง ทักขะจัง ปัจจโต อาสิ วาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมรปาลิตัญจะ อัตตานะจะ สุตตะกัง อากาเส ชะนะนัง อาเส เสสา ปะการะสันทิตา ชินานา นา นาวรสันตุตัง สัตตปะการะลังกตัง วาปิตาทิสัญชาตา พาหิระมัชฌตุปัตถวา อาเสสา วินิยัง ยันตุ อนันตชินะเตชะสา พุทธโต เมสกิเจนะ สัทธัง สัมพุทธปัจจเร ชินะปัจจระมัชฌมหิวิหารตัง มหิระเต สัทธาปาเรนสุเมสเพ เต มหาปุริสาสภาอิจวะมันโตสุโคโทสุโคโลหานุภาเวนะชิตตุปะตะวันธรรมานุภาเวนะชิตตาละสังโฆ สังฆานุภาเวชาเลนะชิตันจรายโยสัทธวานุภาวะปาริโตจารามิชิตปัญชะเลติ14บทสวดมหาพาหุมหากาพาหุสหพนิพิธิมิสสาพุทธันตังขีเมกลังอุทิตโกสารเนนมานังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโตตันเต ยสาววันตุเตชยมังคลานิมาลากิเลกมพิยุพิจตสัพพลันติโกลัมปนะกวัจมัคขะคตมัทธยังขังขันติสุธานวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาววันตุเตชยมังคลานิ นาคาคิลังชวคลังอติธมัทภูตังทาวากิมาจมัสนีนวตุสุธานุลันตังเมตตัมผุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาววันตุเตชยมังคลานิขุขิตขัดขมติหัตถสุธานุลันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังทีทีสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาววันตุเตชยมังคลานิกตวาทพุทธมุทลังอิทวานะคัมพินียาจจายะทุทวัจนังชนะกะยานมันเชสันเตนะโสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาววันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะตมัสสัจจะกวเทตุงพาโทพิรตมังอธิอัตภูตังปัญญาปฏิปัชชิโตชิตวา มุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชยมังคลินินันโทปนันจพุทธคังวิพุทังมหิทิงปุเทนะเถระพุทธเคนะธรรมาทปัญญันโตภูเทปะ อิทูปเท เถสัสวิทยาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยมังคลานิทุขาหาหิตพุทธเคนะสุทันทะหัตถังพัมมังสุวิสุทธิชิติมิทิภะกานิทานังนาคาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินทิเนสนเตมตันตีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวะนิโมขังสุขังอธิเคเมยะนโรสปัญโยมหาการุโนนาโถหิตยะสัมภปานินางปุตเลปารมีสัพเพปโตสัมพุท สัมโพมุตติมัตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวันตะวันนังเอตวังเอวังตวัง วโยโหหิอยัญจุชยมังคะเลอปา ริชาปัลลังเกสีเสปวิโปกะเลปพิเสเกสัมพุทธานังอภคัตโตพโมทติสุขังคตังสุมังคลังสุปภาทังสุหุหิตังสุนักโขสุบุหุโตจะสุริยถังพมจา ลิสุปทักขินังกายกรรมังวจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกนังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาละพันเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต15ปตเทนาคณะคาถายาเทวะสันติวิหารวัตินีทูเประเคโพธิละเคตหิงตหิงตาธรรมเทเทนะเนวะภูจิตาโสทิงกโลนเทนะวิหารมัททะเลเถราจวัชกานาวกาจะภิกขโวสามิกาทานปนาทิตาอุปสกากามาจะเทสานิคามาจะอิสลา sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbe dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe <coughs> rakkhantu sabbadā, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhaṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. 16 Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. 17 สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งพระเจ้า อธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายมนต์พระสูตร พระปริตร พระคาถา <coughs> พระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งเจริญ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ ยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการทั้งสิ้นเถิด สาธุ